ติสมัติมา
ครับหลวงพ่อพระมหาสุริยันนะครับ วัดป่าวังน้ำเย็น
จ ตุสวาริยสัจเจสวิสุทังญาณ
หลวงพ่อรักนารโยวัดสุทธาวาสวิปัสสนานะครับ
ทัสสนั
แล้วก็คุณอุ๊กรุงสยามนะครับ
ง เทสิตังธัมมราเทนะสัมมาสัมโพธิจิตนัง นาเมนวิสุตังสุตังธัมมจักกัปปวัตนัง เวยากรณาปาเทนะสังคีตันตังพนามเส
คุณอูพิมพ์นี้เป็นยังไงครับ
ครับ พิมพ์เป็นพิมพ์พระแบบสไตล์ของหลวงพ่อปานน่ะแล้วก็สวยนะครับเป็นพระลักษณะแบบโบราณ
อืม อ่าฮะ
นะโบราณคือมีความขลังแล้วก็คล้ายๆว่ามันเป็นการสืบสายตำนานการสร้างพระของของอยุธยานะหลวงพ่อปานซึ่งมีท่านเนี่ยทำรูปพระ เอ่อเป็นพระพุทธรูปแล้วก็นั่งอยู่บนบนสัตว์เทพพานะซึ่งจริงแล้วเป็นพระโพธิสัตว์นะ
อืม
นะครับตามคติของหลวงพ่อปานเนี่ย
อ่าฮะ
นะเพราะวันนี้พระหลวงพ่อปานเนี่ยแพงมากนะครับ
อืม
ถ้าขี่ไก่เนี่ยองค์เป็นล้านนะหลายหลายล้าน
อืมฮึอืมฮึ
ถ้าสวยเนี่ยระดับเหยียบล้านหมดอ่ะพูดง่ายๆนะครับหลายๆแสนแล้วก็ทำให้บางที
อืม อืม
คนรุ่นใหม่ๆเองเราจะเล่นพระหลวงพ่อปานเองก็หนึ่งกลัวเก๊นะ
อืม
แล้วก็แพงหายากนั้นก็เอารุ่นใหม่ๆได้ทำบุญนะครับของเนี่ยของท่านเจ้าคุณรักวัดเนี่ย
อืม วัดสุทธาวาสอืม
สุทาวาสนะ แล้วก็เป็นพระที่แกะพิมพ์ได้สวยนะคือแบบโบราณอ่ะ
อ่าฮะ
ดูเป็นขลังแบบโบราณแล้วก็ขนาดก็กำลังดีไม่ใหญ่
อืม อืม
แล้วก็เห็นว่าจะมีการอุดผงเจาะอุดผงทั้งเป็นดินเผาอุดผงด้วยอะไรด้วย
อืม อืม
นะ
จริงๆในวงการพระเนี่ยเขาเรียกว่าพิมพ์ขี่ใช่ไหม
อ่าขี่
อ่าทำไมทำไมอ่า
พิมพ์ขี่ครุฑขี่หนุมานขี่อะไรเงี้ย
อ่า จริงๆแล้วเขาเขาเรียกว่าประทับหรือว่าเรียก
ได้ได้หมดได้หมด
ได้หมด
บางคนก็เรียกว่าเป็นประทับประทับ สัตว์ประทับ
อ่า
เทพพาหนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะคือคือเอ่อแต่เราจะเรียกกันในภาษาวงการพระเรียกว่าพิมพ์ขี่
อืม
นะเช่นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่อะไรเช่นขี่ครุฑขี่หนุมานขี่ปลา
อืม อ่าฮะ อ่า
นะ
อืม
เอ่อขี่เม่น
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับเพราะเขามีหลายพิมพ์
อืมนะฮะ ฮะถ้าไล่เรียงแล้วเนี่ยอันไหนที่นิยมที่สุดแล้วรองลงมา
นิยมสุดนิยมสุดเลยต้องต้องขี่เอ่อขี่ไก่
อืม
ขี่ไก่เนี่ยนิยมอันดับหนึ่งก็คือไก่หางพวง
อืม
นะไก่หางพวงไก่หางห้าเส้น
อืม
นะไก่ไก่เบรกไก่สามเส้นอะไรพวกนี้แล้วก็ไก่ไก่ฟ้าก็มีไก่ฟ้าด้วยอะไรด้วย
อืม อืมฮึ อ่าฮะ
นั้นตระกูลไก่เนี่ยของหลวงพ่อปานเนี่ยก็ถือว่าขี่ไก่คือทำมาหากิน
อืม
ไก่เนี่ยมันพอตื่นปุ๊บมันคุ้ยเขี่ยหยุดไม่นิ่งก็หากินตลอดเพราะฉะนั้นถ้าคนที่จะห้อยพระแล้วก็ลักษณะแบบทำมาค้าขายทำมาหากินเนี่ยเขาจึงห้อยพระพิมพ์ขี่ไก่ขี่ไก่หลวงพ่อปาน
อืม อ่า อืม อ่าฮะ
นะถ้าเป็นพวกข้าราชการนะหรือคนรับราชการอะไรเนี่ย
อืม อืม
ก็จะทำเรื่องของพิมพ์หนุมาน
อืม
นะพิมพ์หนุมานคือทหารอาสา
อ่าอ่า
หมายถึงว่าพวกนี้ทำงานดีนะแล้วก็หนุมานก็คือเป็นลูกของพระพายคือไม่ตาย
อืม อืม ไม่ตาย
หมายถึงว่าพวกนักบู๊นักสู้ทั้งหลายแหล่อะไรเงี้ยต้องห้อยพิมพ์หนุมาน
อืม อ่า อืม โดนลมก็ฟื้น
โดนลมก็ฟื้นแล้วก็ไม่มีวันตายแล้วฤทธิ์เยอะ
ฤทธิ์เยอะ
หนุมานฤทธิ์เยอะนะ
อ่าฮะฮะ ครับ
ครับอ่าเนี่ยมาถึงอ่ะมาถึงคิวครุฑอย่างเงี้ย
อ่าแล้ว อา ครุฑๆ
คือครุฑเนี่ยเขาเรียกเป็นเป็นเป็นสัตว์ที่เป็นเทพานะที่มีอำนาจ
อืม อืม
มีอำนาจนั้นข้าราชการเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะห้อยพิมพ์ขี่ครุฑ
อ๋อ
หมายถึงว่าดีถึงอำนาจการปกครอง
อา ครับๆอ๋อครับ
บังคับบัญชาคน เอ่อหมายถึงว่าคนที่เป็นข้าราชการเนี่ย
อืม
มักจะห้อยพระหลวงพ่อปานติดคุกคือไม่ไม่ได้ขาด
อืม ครับ
คือครุฑเนี่ยก็จะมีครุฑครุฑครุฑใหญ่เลยครุฑทรงเครื่องครุฑ
อืม
ปีกแข็งครุฑอะไรอะหลายอย่างอะนะครุฑกลางครุฑอะไรพวกนี้
อา อะฮะ
นะแต่โดยนัยยะของพิมพ์ขี่ครุฑแล้วเนี่ย
ครับ
เป็นสื่อถึงพลังอำนาจ
อืม
อ่าเนี่ยนี่นี่นี่ท่านเจ้าคุณเอาไก่หางพวงมาไก่ที่ว่าเมื่อวานมันพิมพ์ค้าขายไง
อืม อะฮะ อะฮะ
เรื่องของการค้าขายนะ
เออ
แล้วก็
อืม
ครุฑก็คืออำนาจ
อืม
บังคับบัญชาเพราะฉะนั้นข้าราชการทหารตำรวจเนี่ย
อืม อือ ๆ
จะนิยมห้อย
อืม
คือพิมพ์ครุฑแล้วก็พวกฝ่ายปกครองใช่ไหมฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้าน
อืม อืม
ผู้ว่าข้าราชการทั้งหลายแหล่เนี่ยใช่ไหม
อืมอือๆอาๆ
คือก็เรื่องตาครุฑนึกออกไหม ครุฑเนี่ยเป็นตาประทับโป้งเข้าไปเนี่ย
เออ
มันอาญาสิทธิ์มีอำนาจ
เออเออครับๆ
มีอำนาจ มันมีตาครุฑไง
เออ
ในโฉนดที่ดงที่ดินเนี่ยต้องมี
เออ
ต้องมีครุฑแดง
อา
อ่าตาครุฑเพราะฉะนั้นครุฑเนี่ยเป็นเป็นพิมพ์นิยมของหลวงพ่อปาน
ครับๆเออ อืม
นะ รองจากไก่หางพวงรองจากไก่ก็มาเป็นพวกตระกูลครุฑแล้วหนุมานเนี่ยพวกนี้นะ
อืม อืม ครับ ครับ อืม
แล้วก็ก็มีพิมพ์ขี่ปลาก็มีเนี่ยขี่ปลานี่ก็เหมือนว่าค้าขายเพราะว่าปลานี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของการไม่อยู่นิ่ง
อา เออ
ปลาที่อยู่นิ่งคือปลาที่ตายแล้ว
ตายแล้วอืม
นะเพราะฉะนั้นปลาเนี่ยว่ายทวนน้ำแล้วปลาก็ไปทำมาหากินตลอด
อา เออ
คืออย่างปลาอย่างไอปลาตะเพียนก็อะไรปลาตะเพียนว่ายเวียนวนแวะค้าขายดีบ้างมีเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยนะไว้ตระกูลปลานะ
เออ ครับๆ ก็เอา ครับ
เออแล้วเห็นว่าเออมีไอ
อืม
เป็นแผ่นปั๊มเป็นปลาตะเพียนเนี่ยร้านค้าขายอะไรเมื่อพวกเกจิสายอยุธยาเขาจะนิยมทำเรื่องตระกูลปลา
อา ครับ อา ค้าขาย เออ เออ
นะปลาที่นิยมของหลวงพ่อหลวงพ่อปานพวกปลาจีนปลากัดเนี่ยใช่ไหมปลาหมู
อืม อืม เป็นป่าพื้นที่ป่าพื้นถิ่น
เออเป็นปลาทั่วไปพื้นถิ่นฝีมือช่างอะไรพวกเนี้ยนะฮะ
เออ อาๆ เออ
เนี่ย
เออ
นะก็คือนี่คือนี่คือหลักของ
เออ
ของอุปเทศของพระหลวงพ่อปาน
เออ แล้วเม่นน่ะครับ
อาขี่เม่นเนี่ยคือเม่นเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ป้องกันตัวเองได้
เออ อ๋อ
เออคนไปทำอะไรเม่นไม่ค่อยได้อะเพราะอะไรไหมเม่นเนี่ยมีหนาม
อา เออ ๆ
มีแหลมอ่ะมีขนที่เป็นเป็นเป็นหนาม
เออ เออ เออๆ
เพราะฉะนั้นเม่นเนี่ยสามารถที่จะป้องกันตัวเองได้คนทำอันตรายเม่นยากมากนะ
อืม เออ ๆ ขนาดสิงโตยังแพ้
สิงโตแพ้เสือก็แพ้
เออเสือก็แพ้
เพราะฉะนั้นเสือมีฤทธิ์มีอำนาจใครที่แบบดูโดนคนลังกงลังแกเนี่ยเอาขี่เม่นไปห้อย
เออ เออ เออ
เออเอาเอาเม่นไปป้องกันตัวได้
เอาเม่นไป ป้องกันตัวได้อืม
เออป้องกันตัวโดยมีดีในตัวเองเขาเรียกเม่นมีดีต่อให้คุณมีฤทธิ์มีอำนาจใหญ่แค่ไหนเนี่ยมีพลังอำนาจคุณก็ทำอะไรเม่นไม่ได้
เออ เออ อ๋อ
เม่นอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรหรอก
อะฮะเออ
เออแค่ ประคองตัว
เออ
หนามก็ทิ่มแล้วใครเข้ามา <laughs> นะเออ
อ๋อ ครับๆดีครับเออ ได้ ได้ความรู้นะครับเนี่ยคุณอุ๊
อ่า
กรุงสยามครับ
ครับแล้วก็ที่สำคัญคือยันกรอบเพชรของหลวงพ่อปานเนี่ย
เออ ๆ ๆ นะครับ
มันเป็นตำรายันที่ที่ปกป้องคุ้มครอง
อืม
ทุกๆเรื่อง
อืม
คือยันกรอบเพชรดังมากหลวงพ่อปาน
อือๆ อือฮึ
นะ
นะ
แล้วก็พระหลวงพ่อปานเองเนี่ยเรื่องค้าขายเรื่องโชคลาภเนี่ย
อ้อ
เป็นอันดับหนึ่งเหมือนกันแล้วก็ในห้างตาใบห่อในห้างใบโพธิ์นึกออกไหม
อ้อ อา อะฮะ
เออก็ เชื่อถือมากว่าคาถาหลวงพ่อปานเนี่ยวิรัตโยวิรัตโคนายาไม่ได้หิงสาวิรัตาสีวิรัตสาอะไรเนี้ยนะเป็นคาถาให้โชคลาภ
อ๋อ โอ
ค้าขายดีนะ
้ อ่าฮะเออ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 ครับครับ
เออ เออ ครับ
ครับขอบคุณครับนะคุณอุ๊กรุงสยามครับก็พิมพ์พิมพ์นก
ขี่นกใช่ไหม
เออ <laughs> เขาบอกว่าขาดนกไปได้ยังไงเขาบอก
นกเนี่ยหากินไกล
เออเออ เออ อ๋อ
นกเนี่ยเห็นไหมพอตื่นเช้าปุ๊บเนี่ย
อ่า
ขยันทำมาหากิน
เออ
แล้วคือย่นระยะเวลาได้
เออเออ
นกนกมันบินไปไง
อ่าใช่
หรือว่าถ้าเราจะไปแข่งกันเนี่ย
เออเออ
แข่งขันกันทำมาหากินเนี่ยใช่ไหม
เออ เออ
เฮ้ยระหว่างคนเดินไป
อืม
กับบินไปไหนเหนือกว่ากัน
เออ
นกเหนือกว่าถูกไหม
นะ นกเหนือกว่า
แล้วนกเนี่ยสายตามันเนี่ย
เออ
มองเห็นไกลมากนะเหยื่อ
เออเออเออ
เออนก
แล้วเหมาะกับอาชีพอะไร
นกเนี่ยก็คือคนค้าขายทำมาหากินดี
อืมอืมอืม
ค้าขายทำมาหากิน
อืม
นั่นคือพระหลวงพ่อปานเนี่ยท่านวางไว้หลายอย่าง
อืม
วางกับแต่ละสาขาอาชีพนะที่เหมาะสม
อืม อืม
ข้าราชการก็อย่างหนึ่ง
อืม
พ่อค้า ก็อีกอย่างหนึ่ง
อืม
นะ
อืม
คนค้าขายที่ต้องเดินทางก็อย่างเช่นขี่นกเนี่ยคนค้าขายเดินทางนึกออกไหมที่จะต้องมีการแข่งขันในเรื่องของการค้าขายถ้าแข่งขันเรื่องค้าขาย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ขี่นก
โอ
ถ้าทำมาหากินรอคนวิ่งมาหา
้ อ่า
คุณต้องขี่ไก่
ต้องขี่ไก่
เพราะไก่มันหากินใกล้ๆแต่มันขยันไง
อ๋อ
นึกออกไหมไก่อยู่กับที่นกหลอนมาแต่นกเนี่ยไปหากินไก่
ฮะฮะ อ่า อ๋อเนี่ยฮะ
อ่าเหมาะการที่เราจะไปแข่งขัน
อ๋อ
เมื่อเราแข่งขันเขาเนี่ยเราได้เปรียบเพราะเราติดปีก
อ่า อ๋อ
แล้วหากินได้ไกล
อ๋อ
เออไก่ไก่ไปไกลกว่านกไหมไม่ได้
ฮะ อืมอืม
เออแต่ไก่นี่อยู่กับที่คือคือเหมาะกับเป็นร้านค้าใช่ไหมที่คนเอาเงินมาให้แล้วคุยเขี่ยหากินเออใกล้ๆ
ครับ โอ้ ครับนะดีครับนะโอ้ฮะชัดเจนแจ่มแจ้งครับนะอ่า
นะเออ นะ เออ
อ่านะพระอาจารย์ นะหลวงพ่อสุริยันนะครับนะท่านพรมน้ำนะพระพุทธมนต์นะฮะนะวัตถุมงคลที่กดพิมพ์นะครับก็มีนะหลวงพ่อสุริยันกดพิมพ์นะครับแล้วก็หลวงพ่อรักษ์กดพิมพ์แล้วก็มีคุณอุ๊กรุงสยามกดพิมพ์นะครับ นะ นี่ฮะ นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปเจอ นะ <laughs> นะจะไปเจอท่านอีกนะครับนะฮะ ครับนะหลวงพ่อพระมหาสุริยันนะครับนะพระอาจารย์สุริยันแล้วก็ นะหลวงพ่อรักษ์อนาลโยท่านเป็นสหธรรมิกกันนะครับนะวันนี้ท่านมากดพิมพ์นำฤกษ์ วัตถุมงคลนะพระ พิมพ์หลวงพ่อปานย้อนยุคนะครับนะ กับหลวงพ่อ นะ